NFT ยังเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ เหมือนกับหนังสือบทใหม่ที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้เปิดอ่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเปิดอ่านตำราเล่มนี้ไปพร้อมๆกัน เริ่มตั้งแต่ฟากของทฤษฎี รู้จัก NFT แบบสั้นๆ รู้ถึงเหตุผลว่าทำไมคนถึงซื้อ NFT ทั้งที่มันเป็นแค่รูป JPEG ที่เราสามารถที่จะเซฟลงคอม เซฟลงมือถือได้ แล้วก็จะไปจบที่ภาคปฏิบัติตั้งแต่การใช้งาน Exchange การเปิด Wallet Web 3.0 ของเพื่อนๆเอง ไปจนถึงการครอบครองแล้วก็การตั้งขาย NFT ชิ้นแรกของเพื่อนๆ รวมทั้งแนะนำ NFT โปรเจกต์ของคนไทยให้เพื่อนๆได้รู้จักกันด้วยครับ โอเค ก็ถ้าพร้อมเข้าสู่โลกของ NFT แล้วงั้นไปดูกันเลยครับไปครับ เวลาพูดถึง NFT เนี่ยให้นึกถึงตัวเราเนี่ยแหละครับ เราไม่สามารถที่จะไปแทนใครได้ แล้วก็ไม่มีใครที่สามารถแทนเราได้เช่นกัน แม้ว่าจะมีคนที่หน้าตาเหมือนกับเราเปียบเลย เราก็ยังมีคนเดียวบนโลกอยู่ดี หรือว่าถ้ามีคนที่หน้าตาเหมือนแฟนคุณเปียบเลยเนี่ย คุณก็ยังจะรักแฟนคนเดิม หน้าตาแบบนี้ คุณลักษณะแบบนี้ที่มีคนเดียวบนโลกอยู่ดี ใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็น NFT บนโลกดิจิตอลเนี่ย ในกรณีนี้ผมจะยกตัวอย่าง NFT ที่เป็น PFP ก็คือ Profile Picture นะครับ ใน NFT Collection หนึ่งเนี่ย แต่ละตัวมันก็จะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันตามที่ผู้พัฒนาเขากำหนดคุณลักษณะไว้ แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ในการเอาคุณลักษณะเหล่านั้นมารวมๆปนๆกัน แล้วก็ออกมาเป็น NFT แต่ละตัวที่แตกต่างกันนั่นเองครับ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆรู้ที่ NFT มันเกิดขึ้นมาได้ เพราะว่ามันมีบล็อกเชนซึ่งมันทำให้ NFT Collection หนึ่งเนี่ยมันจะมีรหัสเหมือนกับบาร์โค้ดติดกับ NFT ตัวนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะกด Save As ลงคอมพิวเตอร์ลงโทรศัพท์แล้วก็เอารูปภาพนั้นมา mint หรือเอามาทำเป็น NFT อีกรอบเนี่ยถึงแม้ว่า 2 NFT นั้นจะมีรูปที่เหมือนกันเลย แต่ว่ารหัสหรือว่าตัวบาร์โค้ดเนี่ยมันจะต่างกันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีสินทรัพย์บนโลกดิจิทัลได้นั่นเองครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปหลายๆโปรเจกต์เนี่ยเขาขายกันเป็นล้านเลยก็มีสงสัยกันไหมครับว่าเขาจะซื้อกันไปทำไม จริงๆคำถามเนี่ยมันจะมีอยู่หลายคำตอบ แล้วแต่จุดประสงค์ของ NFT Collection ที่เขาสร้างขึ้นมาด้วย แต่ผมจะขอบอกว่ามันจะมีหลักๆอยู่ 4 เหตุผลด้วยกัน เหตุผลแรกมันคือการแสดงฐานะทางสังคม คือถ้านาฬิกาโรเล็กซ์ รถเฟอร์รารี่หรือว่าสร้อยทองเนี่ยมันคือการ show off ในโลกจริง NFT เหล่านี้ก็เป็นเหมือนการ show off ในโลกเสมือน ที่ในปัจจุบันเนี่ยบางคนใช้เวลาอยู่ในโลกดิจิทัลมากกว่าโลกแห่งความเป็นจริงด้วยซ้ำครับ เราเลยเห็นหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนรูป profile picture ของตัวเองในโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน Twitter รวมถึงกำลังจะมีใน Instagram ด้วย อย่างใน Twitter เนี่ยถ้ารูปโปรไฟล์เป็น NFT เนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันด้วยครับ เหตุผลที่ 2 ก็คือการซื้อเพื่อสะสมหรือ collectibles อารมณ์เดียวกับการสะสมของในโลกจริง บางคนสะสมการ์ดโปเกมอน บางคนอาจจะสะสมแผ่นเสียง อย่างพี่ที่ผมรู้จักเนี่ยเขามีแผ่นเสียงที่เขาสะสมไว้เนี่ยมูลค่ารวมๆกันแล้วเนี่ยหลายล้านเลยด้วยซ้ำหรือว่าอย่างผมเนี่ยที่ซื้อหนังสือมาเพื่อสะสมแล้วก็อ่านแค่บางเล่มเท่านั้น ล้อเล่นนะครับล้อเล่นจริงๆไม่ได้อ่านเลยสักเล่ม แล้วก็ 3 ก็คือเพื่อประโยชน์ใช้สอยหรือ utility เช่น NFT ตัวนั้นอาจจะเป็นบัตรผ่านในการเข้าไปสู่คลับ เข้าไปสู่ community บางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ bullmoon Club ของ Stock Tomorrow ที่เป็นเหมือน community ที่จะรวบรวมนักลงทุนแล้วก็นักธุรกิจ หรือเพื่อสิทธิพิเศษบางอย่าง อย่างเช่นถ้าเราถือ collection ของ Bored Ape ลิงเบื่อเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ NFT ฟรีเป็น AirDrop เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งมาด้วย หรือแม้กระทั่งเราสามารถที่จะนำเอาแบรนด์ของ Bored Ape เนี่ยเอาไปต่อยอดเป็นธุรกิจของเราเองได้ด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายแน่นอนเนื่องจากมันเป็นสินทรัพย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเก็งกำไร การซื้อถูกขายแพง หรือที่ในวงการเนี่ยเขาเรียกกันว่า flipping NFT นั่นเองครับ หรือว่า NFT collection บาง collection เนี่ยอาจจะมีคุณลักษณะที่ผมพูดไปเนี่ยปะปนอยู่รวมกันก็เป็นไปได้เช่นกัน โอเค ทฤษฎีจบไปแล้วทีนี้เรามาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าครับ อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาสู่เว็บไซต์ OpenSea ตัว OpenSea เนี่ยเป็น NFT Marketplace คือเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขาย NFT ที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือแทบจะทุกโปรเจกต์ NFT เนี่ยจะต้องมา list ขายอยู่บนนี้ครับ และให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาที่ Create ได้เลยครับแล้วเขาก็จะให้เลือก Wallet ตัวที่ง่ายที่สุดก็คือตัว MetaMask ให้กดเข้าไปได้เลย แล้วมันก็จะพาเรามาสู่หน้า Install MetaMask ก็ให้กด install แล้วก็ add to Chrome ได้เลยครับ โอเค install เสร็จแล้วก็สามารถที่จะกด get started แล้วก็สร้าง wallet แล้วก็ให้เพื่อนตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับโอเค กดสร้างได้เลยแล้วก็กดถัดไปได้เลย แล้วก็มาถึงส่วนสำคัญก็คือ seed phrase คือถ้าเราไปใช้ wallet ในอุปกรณ์อื่นๆ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น โน้ตบุ๊กเครื่องอื่น หรือในโทรศัพท์เนี่ย เราจะต้องใส่ seed phrase เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงสินทรัพย์ที่อยู่ใน wallet ของเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย รหัสนี้สำคัญมากนะครับ จะให้ใครรู้ไม่ได้ อย่าจดลงในอุปกรณ์ดิจิทัลทั้งหลาย ที่ safe ที่สุด แล้วก็เป็นวิธีที่ผมทำด้วยก็คือการจดไว้ในกระดาษ แล้วก็เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดคลิกตรง review ได้เลย แล้วมันก็จะขึ้น seed phrase มา แล้วพอหลังจากเพื่อนๆเนี่ยใส่ seed phrase เรียบร้อยก็กด all done ได้เลยครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า wallet ของเรา แล้วก็ขั้นตอนต่อมามันคือการเติมเงินเข้า exchange ครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องมี exchange ก่อน โดยผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้บัญชีของ Binance หรือว่า Bitkub ก็ได้ พอเพื่อนๆอยู่หน้านี้แล้วเนี่ยก็ให้กด register ได้เลย แล้วก็ให้เลือกว่าจะลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์หรือว่าอีเมลนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ ภาษาไทย แล้วกดตรง create personal account ได้เลย แล้วก็ให้ใส่อีเมลไปได้เลยครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัสที่เขาส่งมาในเมลเลยครับ ทีนี้ก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนๆไปได้เลย แล้วก็ให้ใส่รหัสยืนยันที่เขาจะส่งมาใน SMS ของเรา พออย่างนี้ก็คือเราสร้างบัญชี Binance เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ยืนยันตัวตนเฉยๆ โอเค ก็ให้กด verify now ได้เลย แล้วตรงนี้ก็ให้ใส่ ให้ใส่ชื่อนามสกุลของเพื่อนๆได้เลย โอเค แล้วพอมาถึงหน้านี้ก็ให้เพื่อนๆใส่ที่อยู่ใส่รหัสไปรษณีย์ช่องขวาก็คือให้ใส่เมืองก็คือ Bangkok นั่นแหละครับ โอเค พอใส่แล้วเนี่ยเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะใช้เอกสารไหนในการยืนยันตัวตน จริง ๆ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ที่ง่ายที่สุดก็คือบัตรประชาชนของเรา อ่ะกด continue พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆ สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วบนเว็บเบราว์เซอร์อะไรก็ตาม ก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยโหลดแอป Binance มาบนมือถือนะครับ เพราะมันใช้งานง่ายกว่าโอเค ทีนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในหน้า Binance บนโทรศัพท์แล้วนะครับ พอเข้ามาเนี่ยพอเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาใช่ไหมมันก็จะมาขึ้นหน้านี้ให้เรายืนยันตัวตนเลย ก็ให้กดverify now ได้เลย แล้วก็ให้เลือก ID card ครับcontinue แล้วหลังจากนั้นก็ให้เรากดตรงนี้เพื่อถ่ายบัตรประชาชนได้เลย หรือว่าถ้าใครมีรูปภาพอยู่แล้วก็ให้กดทางด้านขวามือนี้แล้วก็เลือกรูปภาพได้เลยครับ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยถ่ายรูปบัตรประชาชนทั้งหน้าและหลังของตัวเองเสร็จ เดี๋ยวระบบก็จะพาเพื่อนๆให้มาถ่ายรูปเซลฟี่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งพอถ่ายรูปเซลฟี่เสร็จเนี่ยก็เป็นอันจบการยืนยันตัวตนแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่รอเวลา เดี๋ยวทาง Binance เขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเพื่อนๆว่าตอนเนี้ยระบบได้ยืนยันบัญชีนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอเข้ามาหน้า identification ตรงนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวว่า completed ตรงนี้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครบัญชี Binance ซึ่งพอเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ก็วิธีการเติมเงินเข้า Binance ที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการใช้ P2P โดยสามารถที่จะกดมาตรงนี้เลยครับ Buy Crypto P2P Trading แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนสกุลเงินเป็นเงินไทยบาทด้วยนะครับ โดยเราจะใช้เงินไทยบาทของเราเนี่ยซื้อเหรียญ USDT ที่เป็น stable coin เข้ามา แล้วก็มาดูทางขวามือครับว่าตอนนี้เขามีเหรียญ USDT ที่เหลืออยู่เท่าไหร่ ใส่จำนวนเงินที่จะเติมเข้าไปอย่างเช่นอ่ะ10,000 แล้วพอกด buy ไปเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ครับ ซึ่งให้เพื่อนๆเนี่ยไปโอนตามบัญชีที่เขาบอกได้เลย แล้วก็ส่งสลิปมาผ่านทางช่องแชทตรงด้านขวานี้ แล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มสีเหลืองเพื่อ confirm ได้เลยครับ ซึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ยตัว USDT ของเราเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าที่ชื่อว่า Funding Wallet อันนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรงจุดไข่ปลาเพื่อที่จะกด transfer ไปยังกระเป๋า Fiat นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ให้กดตรงนี้เพื่อให้เรา transfer จาก funding ไปสู่ Fiat แล้วก็ใส่จำนวน USDT ทั้งหมดใส่ max กด confirm ได้เลย แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยตัว USDT ก็จะมาอยู่ในกระเป๋า Fiat ของเราเรียบร้อย หลังจากเติมเงินเข้าไปแล้ว ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปซื้อตัว Ethereum บน Exchange กดเข้ามาที่ Exchange แล้วก็ให้search หา Ethereum ETH ทับ USDT นะครับ เพราะเราจะใช้ USDT ซื้อ ถ้าอยากได้เหรียญเลยก็ให้กดเป็น Market Order ซื้อราคาตลาดไปเลยครับ แล้วพอเราซื้อ ETH มาแล้วขั้นต่อไปก็คือการถอน ETH ออกจาก Exchange ไปสู่กระเป๋า MetaMask ที่เราเพิ่งสมัครไปตะกี้ ก็ให้กด withdraw เมื่อกี้ MetaMask เราได้ account เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ให้เรา copy address ตรงนี้ครับ เอามาใส่บน Binance ตุ้ม แล้วก็ให้ select network ให้เลือก network เป็นตัว Ethereum นะครับ ERC20 ก็จะมีค่า fee อยู่ที่ประมาณ 0.0012 ETH หรือประมาณสัก 50 บาท ก็ผมจะ transfer ไปหมดเลย กด withdraw แล้วก็ให้ใส่รหัสที่เขาส่งมาในอีเมล แล้วก็ในโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดู transaction ได้ตรงนี้เลยครับ เราต้องรอสักครู่ ตอนนี้ Ethereum ก็เข้าสู่กระเป๋าของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำให้เพื่อนๆเนี่ยโอน Ethereum มาเผื่อในการใช้จ่ายค่าแก๊สกันด้วยนะครับ ให้เผื่อไว้ประมาณ 0.05 ETH ก็เพียงพอครับผม หลังจากนั้นให้เรากลับมาที่ OpenSea กดที่ MetaMask ได้เลย แล้วมันก็จะเด้งกระเป๋าของเราขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าถ้าใครกดแล้วมันยังเด้งไว้ที่หน้าดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้ refresh ตัวเบราว์เซอร์ของเรา1ทีนะครับ กดถัดไป connect ได้เลย accept and sign เซ็นชื่อได้เลยครับ โอเค ผมจะพามาดูคร่าวๆว่า OpenSea เนี่ยมันมีอะไรบ้าง กดมาที่ explore ผมจะพามาดูตัว Bored Ape Yacht Club พอเข้ามาดูโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีบอก floor price ว่าตอนเนี้ยตัวที่ราคาต่ำที่สุดที่ตั้งขายอยู่เนี่ยราคาเท่าไหร่ซึ่งก็เป็นตัวนี้ ซึ่งพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นราคาอย่างตัวนี้ขายอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านกว่าบาท เราสามารถที่จะซื้อได้เลย หรือว่าสามารถที่จะต่อรองราคาก็ได้ อย่างตัวนี้จะมีคน offer มาที่ราคา 85 ETH ต่ำกว่าราคาที่ตั้งเนี่ยประมาณ 5%แล้วก็มาดูทางด้านซ้ายนี่ครับ NFT แต่ละตัวมันจะมี trait ที่แตกต่างกัน แล้วเขาก็จะมีบอกด้วยว่าแต่ละคุณลักษณะเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ของ NFT ในคอลเลกชันนั้นมีคุณลักษณะเดียวกัน อย่างคอลเลกชันนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่ใส่เสื้อจัมป์สูทสีส้มเนี่ยอยู่แค่ 2%ครับอย่างตัวนี้เขาขายกันอยู่น่าจะราวๆ50 ล้านบาท ตัวนี้เห็นไหมครับเขาจะมี trait ที่เพิ่มเข้ามาก็คือขนสีทอง ซึ่งตัวคอลเลกชันนี้มีแค่ 0.46% เท่านั้นที่มีขนสีทองก็จะเพิ่มความ rare แล้วก็เพิ่มราคาอย่างที่เห็น ซึ่งพอเพื่อนๆซื้อตัว NFT แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกดเข้ามาดู NFT ของตัวเองได้ตรงนี้ครับ รูปที่เป็นรูปโปรไฟล์ของ Account เรากดมาที่โปรไฟล์ของตัวเอง NFT ของเพื่อนๆก็จะมาแสดงอยู่ตรงหน้านี้เลยครับอย่างผมลองเข้ามาดู Account ของคนนี้ที่ชื่อว่า Ricky เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เขาถือตัวอะไรอยู่บ้าง ราคาเท่าไหร่บ้าง เราสามารถที่จะกดดูได้ว่าตัวที่แพงที่สุดที่เขาถืออยู่คือตัวอะไร ก็จะมีอันนี้เป็น NFT ของ Adidas เวลาเพื่อนๆซื้อก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้เลย อย่างตอนนี้ถ้าผมมี NFT ที่ชื่อว่า Bitcoin NFT เนี่ยที่ผมมิ้นเล่นๆขึ้นมา ถ้าจะขายเนี่ยก็ให้กดเข้าไปที่ NFT ของเราเลย แล้วก็กดไปที่ sell ได้เลย ซึ่งการขายบน OpenSea เนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะตั้งเป็นเงิน fiat หรือว่า stable coin ได้นะครับ เราจะต้องตั้งราคาเป็น ETH อย่างเดียว ซึ่งทาง OpenSea เนี่ยเขาก็จะเก็บค่าธรรมเนียมประมาณ 2.5% ถ้าเกิดเราขายได้ด้วยครับ ให้กด complete listing แบบนี้ ซึ่งแน่นอนก็จะต้องเสียค่าแก๊สด้วย ซึ่งค่าแก๊สในการขายเนี่ย ถ้าเพื่อนๆขายครั้งแรกเนี่ยจะต้องเสีย 1 ก็คือ one time fee ซึ่งอันนี้จะต้องจ่ายแค่ครั้งแรกครั้งเดียว แล้วก็อันที่ 2 ก็คือการกดยืนยันการทำธุรกรรมปกตินั่นแหละ ก็แปลว่าจะต้องเสียทั้งหมด 2 รอบนะครับ ค่าแก๊สสำหรับการขาย NFT อย่างอันนี้ผมใช้ chain Polygon ก็เลยจะไม่เสียค่าแก๊สนะครับ ทดลองเฉยๆ อ่ะอย่างเงี้ยก็ Bitcoin NFT ของผมก็ถูก list ขึ้นในตลาดในราคา 0.1 ETH เรียบร้อยแล้วครับสามารถกด view listing มาดูได้เลย โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการขาย NFT นั่นเอง ถ้าถามว่ามันมีโปรเจกต์ NFT ของไทยโปรเจกต์ไหนที่น่าสนใจ จริงๆเนี่ยของไทยก็มีอยู่หลายโปรเจกต์เลย ไม่ว่าจะเป็น Meta Warden Hotel Dementia ของคุณปันไรตี้ที่เป็นครีเอเตอร์บัวขาววันของพี่บัวขาว แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรเจกต์ Bull Moon Club ของ Stock Tomorrow ที่เป็นบริษัทสื่อทางด้านการลงทุน ที่ใครที่ลงทุนมาก็น่าจะรู้จักบริษัทนี้กันดี หลายๆคนอาจจะเคยอ่านหนังสือของค่ายนี้ เคยไปเข้าร่วมงานสัมมนาการลงทุนของเขา หรือว่าอาจจะติดตามเพจของเขาอยู่ ซึ่ง NFT Collection นี้เนี่ย Bull Moon Club จะมีคุณค่าหลักๆ หรือว่า value เนี่ย3อย่างด้วยกัน 1 ก็คือตัวงานอาร์ตเอง ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะได้เป็นรูปกระทิง 3 มิติแบบนี้เลยครับ 2 ก็คือตัวที่เพื่อนๆถือเนี่ยจะใช้เป็นบัตรผ่านในการเข้าสู่ community ของนักลงทุนแล้วก็นักธุรกิจ ซึ่งคอนเซปต์ของ collection นี้เนี่ย Bull Moon เนี่ยคำว่า Bull หรือว่ากระทิงเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งโรจน์ของนักลงทุนแล้วก็นักธุรกิจรุ่นเก่าใช่ไหมครับ แต่ว่าคำว่า Moon เนี่ยมันเป็นอะไรที่นักลงทุนรุ่นใหม่ New World อย่างเราเนี่ยอยากที่จะไปให้ถึง เพราะฉะนั้นคลับนี้ก็เลยรวบรวมเอาผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการลงทุน หรือว่าทำธุรกิจมาก่อน ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูบุคคลที่เขาถือ NFT ตัวนี้ตั้งแต่รอบแรกรอบ Bull List เนี่ยก็จะมีตั้งแต่พี่ป้อมเองที่เป็น CEO ของ Stock Tomorrow พี่หนุ่มคุณาที่เป็นบอร์ดบริหารของบริษัทมหาชนระดับ 25,000 ล้าน อย่างบริษัท TVO Thai Vegetable Oil พี่ตุ๊กนภัสนันที่เป็น CEO ของบริษัท TQM ที่ใครที่เล่นหุ้นเนี่ยน่าจะรู้จักบริษัทนี้ดี เป็นบริษัทมหาชนระดับ 30,000 ล้าน หรือว่าอย่างคุณแทนไทยที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันดีในนามวาฬในวงการคริปโตครับ ซึ่งคนเหล่านี้แหละก็สามารถที่จะมา synergy มาแชร์มาต่อยอดกับนักลงทุน หรือว่านักธุรกิจรุ่นใหม่ ๆ อย่างผมได้ และสุดท้ายก็คือ utility value หรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่คนที่ถือ NFT เนี่ยจะได้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสินค้าหรือบริการในเครือของ Stock Tomorrow เอง สิทธิ์ในการเข้าร่วมอีเวนต์ Networking Party หรือว่างานสัมมนาที่พิเศษสำหรับผู้ที่ถือ NFT เท่านั้น รวมไปถึงสิทธิ์ในการซื้อ NFT ของโครงการ Metaverse Bangkok ที่จะเริ่มในปีหน้าปี 2566 โดย NFT Collection นี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 5,500 ตัว จะแบ่งเป็นรอบ Moon List หรือว่า White List นี่แหละ 500 ตัว ซึ่งอันนี้เราต้องไปติดตามกิจกรรมผ่าน Discord หรือว่า Twitter ของตัวโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง โดยที่รอบ Moon List เนี่ยจะเป็นเหมือนรอบ Pre-sale ซึ่งจะมิ้นได้เฉพาะกลุ่มคนที่มีสิทธิ์เท่านั้น ซึ่งข้อดีของคนที่ได้มิ้นรอบนี้ก็คือเราจะได้ราคาที่ถูกกว่า ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 0.13 ETH และก็แน่นอนว่าการได้สิทธิ์มิ้นก่อนเนี่ยคลาสทุกคลาสมันยังอยู่ครบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะยังมีโอกาสได้ตัว Rare หรือ Super Rare แล้วก็ไม่ต้องไปกดแย่งซื้อกับใคร ในรอบ Public ที่จะเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาซื้อกันได้ ซึ่งรอบ Public เนี่ยเราจะสามารถมิ้นได้ในราคา 0.15 ETH หรือประมาณ 6,000 บาท อันนี้ไม่รวมค่าแก๊สนะครับ แล้วก็ในส่วนของตารางเวลา รอบ Moonlist เนี่ยเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนจองซื้อกันในวันที่ 1-15 กรกฎาคมนี้ แล้วเขาก็จะประกาศรายชื่อคนที่มีสิทธิ์ในรอบ Moonlist จำนวน 500 คน ผ่านทางอีเมลที่เพื่อนๆเนี่ยลงทะเบียนไว้ในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ ซึ่งคนที่มีสิทธิ์ได้รับอีเมลแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปมิ้นรอบ Moonlist ได้ในวันที่ 24 กรกฎาคม ผ่านทางเว็บไซต์ของ bullmoon Club NFT ได้เลยครับทีนี้เราพูดถึงเรื่องดีๆกันไปหมดแล้ว เรามาพูดถึงความเสี่ยงของ NFT กันบ้างดีกว่า คืออย่างแรกเลยต้องบอกว่าในวงการเนี้ย scam เยอะมาก คือแค่เพื่อนๆเข้าไปใน Discord ของตัวโปรเจกต์เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีคนทักมาหาคุณว่าคุณได้ NFT ฟรีบ้างละได้สิทธิ์ในการซื้อ NFT บ้างละแล้วเขาก็ส่งลิงก์เว็บไซต์มาให้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเข้าไปบนเว็บไซต์นั้น แล้วเผลอเข้าไปเชื่อม wallet ของเรากับเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีสิทธิ์เข้าถึง NFT ของเรา แล้วก็สามารถที่จะโอนออกไปได้เลย ซึ่งอย่าคิดนะครับว่ามันไม่มีคนโดนหรอกอะไรแบบนี้เนี่ย ตัวเลขเนี่ยมันฟ้องอยู่ว่าแค่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเดือนเดียวเนี่ยมีคนเสียหายกับการโดน phishing scam แบบนี้เนี่ยเป็นความเสียหายมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 60 ล้านบาทเลย แล้วก็ยังมีเรื่องของสภาพคล่องที่มันต่ำหรือว่า liquidity risk ของ NFT ด้วย คือตัว NFT เนี่ยมันไม่สามารถที่จะขายออกได้ง่ายเหมือน Bitcoin Ethereum พวกนี้ อย่างผมเนี่ยมี NFT ที่เป็นการ์ดนักฟุตบอลอยู่บนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Sorare ใช่ไหมครับ ซึ่งผมตั้งขายมาแล้วเกือบ 1 เดือนเนี่ย ตอนนี้ยังขายไม่ได้ในราคาที่ผมพอใจเลย มันมีแต่คน offer เข้ามาในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ผมตั้งไว้เนี่ย 30-50% เลย แล้วก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของราคา ETH อีกด้วย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะตั้งราคา NFT ของเราเป็นเงินบาทหรือว่าเป็น stable coin ได้ เพราะฉะนั้นเงินบาทหรือ stable coin ที่เราจะได้จากการขาย NFT ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับราคาของ ETH ที่มันขึ้นลงด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้ผมคิดว่าการที่เราจะสามารถเข้าใจ NFT ได้เนี่ย เราต้องลองลงเงินไปกับมันเลย แต่สำคัญก็คือเงินจำนวนนั้นต้องเป็นเงินที่เสียได้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะศึกษาทฤษฎีมันแน่นจริง ๆ แล้วเนี่ย การลงมือปฏิบัติช่วงแรกๆเนี่ยยังไงมันเกิดความผิดพลาดขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นพอเราเริ่มที่จะคุ้นชินเนี่ย เราก็จะเริ่มกล้าที่จะใส่เงินเข้าไปเพิ่ม แล้วก็สามารถที่จะเอา NFT เนี่ยไปต่อยอดในการทำงานของคุณได้ ซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยจะสามารถนำเอาเทคโนโลยี แล้วก็แนวคิดของ NFT เนี่ยไปต่อยอดเพื่อทำประโยชน์ให้กับตัวเอง คนรอบข้าง แล้วก็สังคมด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนนี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนใดๆ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง แล้วก็ยังใหม่อยู่มากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องลงทุนด้วยความเข้าใจนะครับสำหรับวันนี้ New World Finance ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ